ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะที่เพจสติลในอยู่ในเกม Live Cookie Run ครับ มาวันนี้ก็ จะมา วิ่งรีวิวตัว ตัวนี้กันฮะ อยู่ไหนนอ นี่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  คุกกี้นักธนูนะครับ ผมก็ หากมามามา ผมก็ใช้เซตนี้นะ เดี๋ยวนะผมจัดเซตแล้วเนี่ย แล้วผมเล่นใช้วิ่งนะฮะ โอเค เอาละ เราก็จะมาวิ่งแบบเก็บสถิติกันเลยดีกว่าเนาะ มา ได้เงินสองเท่าแล้วมันจะห้ามใจไม่ได้ มา เราวิ่งเก็บตังค์ก่อนดีกว่ามา เอ้ย ด่านนี้ เออ ด่านสองไปจัดไป มา let's go fast start จัดไป มาปุ๊บก็ใช้ไป ปัจจุบันตอนนี้นะ ผมใช้เซตนี้เซตเก็บตังค์อยู่นะครับ ปัจจุบันเลยนะแบบตอนเนี้ยใช้อยู่ อืม เก็บพลาดบาทสองบาท โอ้นี่เก็บพลาดหกสิบเลย ไอเหรียญบินบินบินได้เมื่อกี้นะ ไอเหรียญสีทองทองมีปีกสีดำเมื่อกี้นะ นั่นแหละ อันนั้นมันเหรียญละยี่สิบบาทนะ แพงอยู่แพงอยู่ โดดดึมดำดึมดำ จืบ สไลด์โดดโดดโดด โดด ตัวนี้เซตนี้ที่ผมใช้นะครับ เก็บตังค์มากสุดเลยนะ ถ้าเกิดไม่บวกเปอร์เซ็นต์ไอ สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันให้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ ก็ได้มากสุดก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่ากว่าเจ็ดหมื่นเก้า ถ้าบวกอีกสิบเปอร์เซ็นต์ไปก็ประมาณเจ็ดหมื่นหกโอ้ยเมื่อกี้ได้กล่องทองด้วย เออ เอ้ยแปดหมื่นแปดหมื่นหกประมาณนะฮะ โดยประมาณนะ เอ้า โอ้ย อะไรวะ มาใช้อะไรก็ได้มา ไอเชี่ยอยู่ดีก็โดด โอ้ย โทรศัพท์กูไปหมดละ โอ้ย อืม นั่นไงชนอีก โอ้ย เซ็งเลยกู โคตร อาร์ ไอ พี เลย อยู่ดีก็กระโดด แล้วแม่งกระโดดสองทีแบบเบิ้ล ถ้านั้นที่ผมกดทีเดียวเว้ย ไอ้ อื้อหือ โทรศัพท์แม่ง เริ่มไปละ ชักเพี้ยนแล้วโทรศัพท์ ไม่เป็นไร ครั้งนี้เก็บได้สามสี่หมื่นก็เออโอเค พออยู่ เนี่ยจะตายห่าวแล้วนะ เอ้ยโอ้ยโบนัสไทม์ปาร์ตี้หมี ขอให้เหรียญออกมาเยอะ นี่แหละ อือหือ ฉ่ำเหรียญมาก เหรียญฉ่ำมาก เออนี่ โอ้โห โอ้โอ้แบบนี้แบบนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม ขาดอันนึง ไม่เป็นไร ยังพออยู่ พออยู่ พอได้อยู่มา อืม ถ้าเมื่อกี้เลือดหมดก่อน ดีนะกระโดดทัน เฮ้ย เกือบ เกือบชน เกือบชน เออ เพิ่มไป ที่ผมเอามาคู่เผ็ดหมาเพราะมันจะอยู่ได้นานนะครับ มันสามารถชุบชีวิตได้ถึงสี่ครั้งเลยทีเดียว ใช่ไหม สี่ครั้งป่ะ เดี๋ยวเรา นี่ครั้งที่สอง เดี๋ยวเราจะมานับกัน อันนี้ครั้งที่สองแล้ว อุ๊ย ไม่ต้องนับละ เย็ดแม่ ได้เท่าไหร่เท่ากันช่างมันเถอะ อืม ขนาดตายนะเนี่ย สี่หมื่นหก เยี่ยม อืม สองพัน โอเค เอ้ย เดี๋ยว ผมต้องเอาตังค์มาอัพไอหา เอ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อ หนู อันนี้เป็นเพจคู่กับ เอ่อ คุกกี้รสส้มนะ ถ้าจำไม่ผิด อัพไป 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 จิ้งจอกกัน อันนี้ มาน้อยคนปุย ส้มมันหา โอเค มา เอ้ย เงินสองเท่าแล้วปล่อยไป เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิ่ง ตัวนักธนูสายลมนะฮะ คุกกี้รสนักธนูสายลม เราต้องมาลุ้นเอาบูสเตอร์ไอ้นี่นะฮะ เอ่อ พลังงานนี่ไงได้พอดีเลย พลังงานลดลง ลดช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ้ย นะ ตกใจนึกว่ากดเริ่ม มา โอเค มา จัดไปเริ่มเลยมา มี fast start ก็ใช้ไป เล็งบนบนไว้ ไปหนึ่งดอก หวังว่าคงไม่เป็นเหมือนตาที่แล้วนะกระโดดเองอะ ผมนี่งงเลยไอ้ห่าอยู่ที่ก็กระโดดเอง อืม ไม่ทัน ยิงวิญญาณตัวเมื่อกี้ไม่ทัน อุ้ย เกือบตก เกือบตก โห เมื่อกี้ดวงล้วนๆ อีกตัวหนึ่ง พอดีเลย เนี่ยฮะ ไอเอฟเฟกต์กันเนี่ยครับ ต้องหนึ่งเล็งวิญญาณ สองเล็งสิ่งกีดขวางนะ แล้วก็ตอนที่เราขึ้นเป็นเอฟเฟกต์เมื่อกี้เนี่ย เอ่อ ตอนที่เราเลือดใกล้จะหมดอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ทำให้เราเอฟเฟกต์ยังอยู่นะ แต่เราไม่ตายนะครับ นะ เอ้า ลืมยิงวิญญาณเลย มัวแต่กระโดดลืมยิงวิญญาณเลย ไอ้ภารกิจไอ้ห้าสิบล้านผมก็ยังไม่ผ่านเลยนะครับ อืม ยิงไม่ เอ้า ยิงไม่โดน นึกว่าหมดแล้วก็เลยลง ปาดโถ ยิง ยิงไป เอ้ย ชน ว้า what the fuck โอ้ยแหลก โอ้ย ชนแล้ว โอ้ยแหลก โอ้ย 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 ตาย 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 เจริญงามไส้แล้วกู โบนัสไทม์นี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะช่วยอะไรสักเท่าไหร่ นะฮะ อีกตัวเดียว เอ้า โดดเก็บไปโดดอีกอะไรวะ โอ้ย โทรศัพท์กูไปหมดละ หน้าจอสัมผัสกูเริ่มบินละ เอ้า กดหมอบไม่หมอบให้กู ไอ้โทรศัพท์จังไร หรือกูกดไม่โดนวะ โอ้ กดโดนนะเว้ย ต้องเก็บแอร์ลูกอมดาวไว้ให้เยอะ ลูกอมดาวมันก็บวกคะแนนได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีมากเออ ไม่ใช่ไม่ดีเท่าไหร่ ยิง เอาไม่มี ยิง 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 เฮ้ย เฮ้ย เกือบร่วง ยิง ยิง ตัวนี้มันต้องสไลด์ยิงก็จริงนะครับ แต่เราต้องดู โอ้ย นี่ไง ต้องดูแมปด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ดูปุ๊บมีชนแบบเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย หรือไม่ก็อาจจะร่วงตายก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแมปอะไรเงี้ย เอ้ย เออ ลืมไป ก็คือตัวนี้มันจะชุบชีวิตได้นะครับ คือชุบตัวเองอะ เออ ยิง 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 อืม ลูกนี้น่าจะยิงมันก่อน โอเค ด่านนี้สิ่งกีดขวางเยอะนะครับ มันทำให้เราหมอบได้เยอะดีหลายรอบ อืม เกือบเกือบ อีกตัวเดียว เฮ้ย ยิงไม่ทัน มา เนี่ย เลือด เลือดจะหมดแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ โห เนี่ย พอ พอมีบูสเตอร์วิ่งเร็วปุ๊บแล้วมันจะเล็งยากนิดนึงนะครับ มันจะมองไม่เห็นวิญญาณไง ตายมาแล้วมั้ง นั่นไง โอเค สลับเป็นคุกกี้รสมาก็ลอง อันนี้ไม่ต้องหมอบแล้ว ไม่ต้องกดสไลด์แล้วครับ ผมไม่ค่อยถนัดด่านนี้สักเท่าไหร่นะฮะ สิ่งกีดขวางมันเยอะไปหน่อย โอเค ต้องเน้นกระโดดไว้ก่อน ว่ามากระลองมันชอบอยู่ข้างบนนะฮะ ตืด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน ตืดตืดนี่แน่ โอ้ย กระตุกกระตุก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเจ้าโทรศัพท์ เฮ้ย เกือบตก เอ้ย อืม ขึ้น bonus time พอดี อืม ถ้าเลื่อนน้อยกว่านี้ได้แจ่ม เออ ถ้าขึ้น bonus time ลูกไฟอย่างงี้ต้องเน้นข้างบนนะ เพราะว่าไอ้ดาวอ่ะ มันจะอยู่ข้างบน ลูกอมดาวอ่ะ เนี่ย เอา เฮ้ย อืม พูด นั่นไงพลาดหนึ่งอัน โอเค ได้สองอันไม่เป็นไร สามล้านหกเองเหรอวะ เอาโถ เอาโถ เฮ้ยเฮ้ย ต้องใช้สมาธิอย่างมาก เอ้ย อุ้ย รอดรอดโอ้ย ลืมเก็บดาวอันนึง มัน เมื่อกี้มันมีดาวอ่ะใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับ เออ อุ้ย นี่ไง ด่านนี้ผมกำลังจะบอกว่าไม่ถนัดมาก เอ้า คือ คืออะไรวะ กดโดดแล้วมึงกดโดดแล้วกูสองที คืออะไรวะพวก What the fuck ไม่เป็นไร ช่างมัน นะครับ เอาละฮะ สำหรับ โอเค เยี่ยมเยี่ยม โอเคฮะ สำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะฮะ รีวิวคุกกี้สายลมนะจ๊ะ โอเคฮะ สำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วกัน แล้วกันนะครับ เอาละฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอ่อ อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย